โค้ชเงาแห่งบาร์เซโลนาบุรุษผู้ไร้ตัวตนผู้ทวงความยิ่งใหญ่ให้กับบาร์เซโลนา สวัสดีครับสาวกอาสุกาน่าทุกท่านครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับทฤษฎีสมคบคิดครับเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่คิดเราจะมานั่งคิดและนั่งคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่อาจจะฟังดูแบบแปลกสักนิดนึงนะครับที่มันมีโค้ชเงาเกิดขึ้นโค้ชเงาเนี่ยก็คือโค้ชที่ไม่ได้ระบุตัวตนนั่นแหละครับโค้ชที่ทำงานอยู่ในเงามืดโค้ชที่บงการทีมแบบลับๆครับ แต่มันอาจจะดูแปลกตรงที่ว่ามันเกิดขึ้นกับบาร์เซโลนาเนี่ยสิ คือทีมระดับบาร์เซโลนาทำไมต้องมีโค้ชเงาล่ะ ถูกไหมครับเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมากนักนะครับสำหรับลีกที่เจริญแล้วแต่ถ้าในเมืองไทยเนี่ย มันก็อาจจะพอเห็นอยู่บ้างนะครับว่าใครคือเงาของโค้ชใครคืออะไรอย่างนี้เนาะ แต่ต้องบอกแบบนี้ครับว่าชายคนนี้ครับเป็นโค้ชเงาที่ไม่ถูกปรากฏในสื่อเลย ไม่มีหลักฐานใดๆชี้ว่าเป็นเขาชัวร์ๆครับ คือเมื่อคุณพูดถึงโค้ชที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบาร์เซโลนาเนี่ยคุณจะนึกถึงใครได้บ้างครับ บางคนเนี่ยนึกถึงโยฮันครัฟบางคนนึกถึงเป๊ป กวาดิโอลาบางคนนึกถึงหลุยส์เอนริเก้อันนี้ก็สุดแล้วแต่ใครชอบอะครับ แต่มีโค้ชอีกคนหนึ่งครับที่เชื่อว่าย้ำนะครับว่าเชื่อว่า เป็นหนึ่งในโค้ชที่สุดยอดที่สุดคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ย้อนกลับไปราวปี สองพันหก สองพันแปด ครับบาร์เซโลนาเนี่ยอยู่ในช่วงผัดถ่ายเลือดใหม่ครับในยุคของแฟรงค์ไลการ์ดนั่นแหละครับแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ยก็ถูกวิจารณ์อย่างหนักครับคือทำทีมได้ไม่ดีพอนั่นแหละครับสำหรับบาร์เซโลนาเนี่ยเป็นทีมที่ต้องการความสำเร็จอยู่เรื่อยๆสไตล์บอลต้องชัดเจนสไตล์บอลต้องสวยงามอย่างที่ทุกท่านรู้นั่นแหละครับ แต่นี่คือ ไม่ได้สักอย่างครับในช่วงนั้นคือบาร์เซโลนาเนี่ยห่างไกลจากคำว่าสวยงามห่างไกลจากคำว่าสำเร็จครับและแน่นอนครับว่านักบอลเนี่ยเล่นเหมือนไม่มีจิตไม่มีใจเลยเพราะว่าฟอร์มมันห่อเหี่ยวไปหมดนะครับอะไรมันก็ไม่ดีครับในช่วงที่มันมีความอลหม่านความเละเทะของทีมเนี่ยมันกลับมีบางนัดครับ ที่ฟอร์มเนี่ยดีขึ้นมาเลยดีขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะรู้ได้ครับเพราะว่าโอเคฟอร์มดีขึ้นแต่สไตล์แบบเดิมอันนี้เราเข้าใจได้ แต่สไตล์เนี่ย เปลี่ยนเลยครับ สไตล์บอลบาร์เซโลนาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดครับแต่มันเป็นแค่บางนัดเท่านั้นเองคือแท็กติกอ่ะมันจะเป็น Total Football ของโยฮันครัฟผสมกับติกีทาก้าของเป๊ป กวาดิโอล่าในยุคนี้ซึ่งยังไม่เคยมีในยุคนั้นนะครับผสมกันอยู่ มันเป็นแบบนั้นในบางนัดของแฟรงค์ไลการ์ดครับ เราก็มาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมมันเป็นแบบนั้นน่ะ เสียงกระซิบจากวงในครับ จากนักข่าวสายบาร์เซโลนาที่ชื่อว่า เจ เอ็ม ครับ เคยเขียนไว้ในบล็อกเก่าครับว่าทุกครั้งที่บาร์เซโลนามีการเปลี่ยนรูปแบบเกมกลางฤดูกาล มีชายคนหนึ่งที่จะย่องเดินเข้าไปในห้องซ้อมของบาร์เซโลนาโดยไม่สวมเสื้อทีม เขาเนี่ยไม่พูดมากแต่ทุกคนเนี่ย จะฟังเขา อันนี้คือเสียง บอกเล่าจาก เจ เอ็ม ครับและมี เสียงยืนยันอีกก็คือจากอดีตนักเตะเยาวชนของบาร์เซโลนาครับเขาก็พูดคล้ายๆกันว่าเขาคือชายร่างผอมตาแดงก่ำจากการไม่ได้นอนแต่ทุกครั้งที่เขาอธิบายแผนเนี่ยทุกคนจะเงียบฟังเขาอันนี้เสียงจากอดีตนักเตะเยาวชนนะครับเขาบอกว่านี่คือที่ปรึกษาชั่วคราวจากโปรเจกต์ที่ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีอยู่จริงครับอันนี้คือสิ่งที่น่าแปลกใจครับว่า โปรเจกต์ที่ไม่มีอยู่จริงคืออะไรเอาสิครับฟังมาถึงตรงนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันชักจะไปกันใหญ่แล้วถูกไหมครับมันถึงขนาดที่ว่ามีสื่อสเปนครับเล่นข่าวว่าเอลเทคชิโนฟานทัสมาหรือโค้ชผีนั่นเองครับเพราะอย่างที่บอกครับว่ามันเป็นโค้ชที่ไม่ถูกระบุในอะไรเลยไม่มีแม้แต่ว่าถ่ายภาพกับทีมออกสื่อลงเว็บไซต์อะไรก็ไม่มีทั้งนั้นนะครับยุคนั้นก็คือแฟรงค์ไลการ์ดก็คุมไปนั่นแหละ แต่สิ่งที่คนเชื่อกันนะครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่คนเชื่อกันครับว่ามีคนบงการไร้กาดอยู่ เพราะว่า นี่ไม่ใช่สไตล์ไร้กาดและแท็กติกต่างๆการที่เราได้เห็นในสนามมันชัดเจนครับว่า ราวกับคนละคนเลยและแน่นอนครับว่าถ้าแท็กติกมันดีขนาดนี้ ทำไมไร้กาดไม่ใช้ต่อเนื่องล่ะถูกไหมทำไมมันมีแค่บางนัดบางครั้ง นัดสำคัญ ที่จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น ทำไมเป็นอย่างนั้น ก็มันมีหลักฐานเดียวที่ยืนยันว่าเขาเนี่ยอยู่ในทีมเรานั่นก็คือพาสปอร์ตที่เดินทางไปกับทีมครับแต่ว่ามันก็ไม่ถูกฉายออกมาว่าเขาคือคนคนนี้ครับบันทึกจากผู้ช่วยโค้ชนะครับ เขียนไว้ในสมุดส่วนตัวครับว่า F กลับมาแล้วคืนนี้เนี่ยเขาจะโชว์แผนแปลกๆเอามาลองใช้ในศึกเอลกาซิโก้แน่ๆ อย่างนี้ครับ อันนี้คือหลักฐานจากการเขียนไว้เท่านั้นครับ และมีหลายทฤษฎีครับ ย้ำนะครับว่ามันเป็นทฤษฎีสมคบคิดครับ ที่เขาคิดกันมาว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบไหนครับ หนึ่งเลยครับ คือเขาเชื่อว่าเป็นอดีตโค้ชเยาวชนของบาร์เซโลนานี่แหละ ที่ถูกไล่ออกไปแล้ว แต่ดึงตัวกลับมาช่วยไร้กาดแบบลับๆ อะไรอย่างนี้ครับ บ้างก็เชื่อว่าเขาคือนักวิเคราะห์เกม จากต่างประเทศ แต่ไม่มีใบอนุญาตจากฟีฟ่า ก็ อันนี้ก็น่าสนใจครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราอาจจะมี contact คนที่เก่งๆมากๆ แต่ชายคนนี้เขาดันไม่มีใบอนุญาตจากฟีฟ่าก็ไม่สามารถเซ็นมาทำงานในตำแหน่งนี้ได้ อาจจะทำงานแบบนั้นกันไปจ้างกันเป็น job by job อะไรอย่างงี้ครับ หรือบางคนก็อาจจะเชื่อว่านี่คืออัจฉริยะคนหนึ่ง แต่ไม่ได้อยากอยู่ในแสงไงไม่อยากได้แสงไม่อยากได้สื่อไม่ต้องมาทำข่าวอะไรให้ฉันฉันขอแค่ทำงานของฉันไป อันนี้ก็มีคนเชื่อแบบนั้นครับ และความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งก็คือเป๊ป กวาดิโอล่านั่นแหละที่เป็นคนนำแผนนี้ขึ้นมา ให้ไลกาด แล้วก็เข้ามาเป็นผู้ช่วยไลกาดแบบลับๆก่อน อ่าอันนี้ก็น่าสนใจครับเพราะมันจะเป็นใครได้ที่มีความคิดล้ำๆแบบในปัจจุบันที่เราเห็นนะครับก็น่าจะเป็นเป๊ปปะ ไม่งั้นเขาจะถูกดึงขึ้นสู่ชุดใหญ่ได้ยังไงถูกไหม นี่คือการที่ตั้งข้อสงสัยครับแล้วก็เป็นทฤษฎีสมคบคิดครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นและทฤษฎีไหนเนี่ยมันเป็นไปได้บ้างอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ขนาดนั้นหรอกครับว่าทฤษฎีไหนเป็นไปได้ที่สุดแต่สำหรับผมเองย้ำนะครับว่าสำหรับผมเองเนี่ยมันเป็นเป๊ป กวาดิโอล่านี่แหละครับที่ขึ้นมาอย่างที่บอกไปข้างต้นครับเพราะว่าเป๊ปเนี่ยเป็นคนเก่งถูกไหมครับเขาอาจจะได้มีการปรึกษากันกับไลกาดอะไรเงี้ยแต่เป๊ปเนี่ยก็คุมชุดเล็กอยู่ถูกไหมครับนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มาทำอันนี้เต็มที่ก็เลยอาจจะมีบางนัดที่ได้เข้ามาให้คำปรึกษากับไลกาดอะไรเงี้ยครับเป็นไปได้หมดเลย แต่ถ้าอีกทางหนึ่งขอฉีกๆเลยผมมองว่า เป็นอัจฉริยะคนหนึ่งที่ไม่มี pro license ก็เลยทำงานไม่ได้บาร์เซโลนาก็เลยต้องเซ็นสัญญาเก็บความลับไว้ ว่าห้ามแพร่งพรายนะนู่นนั่นนี่เดี๋ยวเสียประโยชน์กับสโมสรอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่า ทฤษฎีไหนเป็นไปได้ที่สุดทฤษฎีไหนได้ใจคุณลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและเพราะอะไรคุณถึงคิดอย่างนั้นครับถ้าชอบทฤษฎีสมคบคิดนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับกราเซีย